วันนี้เดี๋ยวมาเล่น วัวจากเหมียวอยู่ น่ะที่มันรอพ่อรับอยู่ ซึ่ง พ่อ ก็เป็นเรื่องของเหมียวแหละ ถูกคนเลี้ยง นี่อะไรที่อัดคลิปอยู่เนี่ย โอเคอัดดูก่อนว่าอัดยัง อัดยังอัดยังอัดยัง เอา อัดดูนี่ เอาลืมเอาลืมเอาลืม อัดอยู่ไหมโอเค อัดอยู่ คือไป พาพาพาหน่อยพระ พระ พระ ได้เคพระ โอเค จะได้อัดไหมเนี่ยวันเนี้ย จะได้อัดไหมเนี่ย นี่นะตอนกลางคืนมาอัดตอนกลางคืนนะ ดังๆเลย ทำไมยังไม่อัดตั้งแต่พ่อนอน ซึ่งวันนี้ก็มาอัดเกมนี้แล้วก็ ใครปกติก็ไม่มีใครขออ่ะ เป็นอยากอัดด้วย ซึ่งชื่อที่ปกติ ตัวทับเก่าก็พังไปแล้วล่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นลายต่อไปที่มันจะพังไปรอบนึง ตัวนี้อาจจะเป็นลายต่อไปที่มันต้องพังไป ก็อยากตายมาก หัวเป้าหมายที่ต้องการนั่นเหรอ สลับแบบ เป้าหมายก็คือ เป้าหมายคืออันนี้ ส่วนเป้าหมายจริงแล้วเหรอ สองอันนี้ ใช่ แล้วก็ต่อไปอันนี้ นะ เดี๋ยวที่ครับแล้วก็ได้ของต่างๆมา แล้วก็ได้เข็มกลัดไปด้วย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเรียกว่าเข็มกลัดหรือเปล่า ซึ่งไม่ถึงไปแล้วแค่นี้ก็ มัดกดตรงนี้ได้นะ แต่ตัวเกมมันโปแล้วล่ะ แต่เกมนี่มันโปอยู่แล้ว จะไม่อัพไปลอกมันโปอยู่แล้ว แต่เกมมันได้โปแค่คลิป เดี๋ยวมันได้โปมากขึ้นเลย ตัวนี้ยิ่งโปอยู่ ตัวนี้เนียนเลย ตัวนี้เทพอะไรเดี๋ยวไปดูดิ ดูนี่ดิ โปมาก โคตรโป พ่อไปเหยียบพ่อเหยียบหัวหมู โอเคเกม เอเกมเพ แต่เกมจะดังไปหน่อยเพราะงั้นก็ จนกว่าจะเน็ต นี่แหละ ตัวที่ได้ไปก็คือ normal คือทำไม ไม่เล่น ตัวนี้ก่อน ได้อะไรได้อะไรได้ นี่มา บายบาย ตัวนี้ โอเคต้องหามันให้ได้ มีเคสไหนที่ทำได้บ้างไม่มีไม่มีใครส่งจดหมายมา ถ้ายังไม่เล่นเล่นหมอออนไลน์ ถ้าเล่นหมอออนไลน์ต้องเข้า ดูที่เยอะ ไม่ แต่ ตรงนี้ฟรีเนี่ยแหละ เอ พี แต่ มีเควสไหนที่ได้เพิ่มมากมา ไม่มีเลย มีเควสไหนบ้างวะ มันไม่มี มันปักมี มันไม่มี อ๋อ ตัวดูคนที่เท่ที่สุด ตัวตัวเองได้เหรอ ตก ไปแล้วก็ไป เราเลิกไป ต่อไปแหละตัว แมวแมวเนี่ยอะไรเข้าไป อืม ช่วยปักปักดิ ตายแล้ว ตายแล้วคุณเทพเตอ จากปักนี้ ก็คือ คือมัน เออเวตรงนี้ เฮ้ยมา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  เออ มาตรงนี้เลย มานี่เลยมาตรงนี้เลย มาเลย ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไป ไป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  ไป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  ตบตีปักที่แรงที่สุดเลยตบตีบ้าน ตบตีไป ตัวต่อไปตบตี แล้วกันเฮ้ไม่ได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 ้ลบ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  เฮ้ไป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  ตัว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 อยู่ดีก็โดน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ แตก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 ตัวเองแตก ป้า แค่ผิดก็กลายเป็นกากถูกแล้ว บ้าเอ้ย ตัวแต่แค่ก็อย่างนี้แหละ เอ้ยแตกได้แตกได้ ตายได้ตาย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  ไก่ ไก่มากเลยปักนี่ ไปยิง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 แม่ง ยิงแม่ง กูยิงเก่งนะเว้ยนี่ ตบเกมแบบง่ายๆได้ แต่ โคตรง่าย <laughs> แต่คนกากก็ดูประเทศ แต่อะไรกันนะ พวกไก่ พวกไก่ไก่ ไก่ ผลที่ได้ไปก็ แค่นี้ ใช่แค่นี้แหละ แต่บ้าตาย พวกไก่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  พวกไก่ไก่ไก่ อัดอยู่นี่โอเค อัดเกมนี้ก็คือมันเกมที่แบบโคตรเล่นมาก วันที่นู่น วันที่นู่นนะ วันที่แล้ว เดี๋ยว quest ตรงนี้ ส่วน quest ตรงนี้ต้องทำให้ได้ ต้องดูก่อนว่า เป้าหมาย ต้องนู่นนั่นก็แบบนี่ จะจะได้หรือไม่ แล้วก็ได้อันนี้ไป เดี๋ยวนี้ไปได้นี่มา ได้มาได้มากับปุนเร็ว ได้มากับปุนเร็ว มากับปุนเร็วเต้ อืมก็ไปก็ไป ไก่ ไก่มา ไก่ โอ้ตัวนี้มันกากมันกากกูแล้วมั้ง นี่แหละ เร็วก็เร็ว เร็วมากเลย แค่เดียวละ ฉันก็ ไม่เก่งอะไรเลย หนูได้นี่มาก็เก่งแล้ว อ่าเก็บอยู่ ปะปะปะ ปะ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  มา มามามา ปะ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  ดูคลิปวิดีโอ ถึงจะได้ ต้องดูเท่านั้นนะ เราข้ามสายนี้ไปเลยกัน ข้ามสากไปเลย ข้ามสากไปเลยทั้งข้ามไปเลย ทั้งสากไปเลย โอเคคุณดูวัน รอนานแล้ว ต้องข้ามแล้ววันนี้
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะมาลองสุ่มกันก่อนเลย สามสิบ ครั้งของเกมนี้นะสุ่มฟรีนะครับผม เปิดมาที่อันแรกที่เป็นรถถัง Tiger Tank นะครับ ห้า ดาวเลยนะฮะเรียกว่าโหดสุดแล้วนะครับในเกม Warpath นะฮะ โอ้โห มาอีกเป็นปืนยิงจรวดคัตยูชาครับ ห้า ดาวเหมือนกันนะฮะ รถถัง แซด ไอ เอส สาม ก็มานะครับ ตอนนี้ ห้า ดาวอีก โอ้โห แล้วก็ยังมีรถถัง เอ็ม สี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะโอ้โหห้าดาวทั้งคู่ครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ได้ ห้า ดาว rare เนี่ยง่ายมากๆครับขนาดดวงอย่างผมยังได้เลย โอเคนะครับทุกคนเกมนี้นะครับเป็นเกมแนววางแผนแบบ real time ที่สภาพแวดล้อมในเกมเนี่ยมีการอ้างอิงจากแผนที่โลกจริงของเรานะครับ
ไอ้กงอะไรปะเนี่ยใช่ไหม อ่าไม่ใช่ โอเคก็ไม่ได้เย่ ไม่ได้เย่ ไม่ได้เย่ไม่ได้เย่ไม่ได้เย่อะไรเลย วันนี้ ปวดศพ มันนี้ต้องได้มันต้องได้มันต้องได้สักทีดิเก ตัวนี้ ปรากฏว่ามันเพิ่มนะ เดี๋ยวนะ ต้องไปดูก่อน พอไม่รู้เดี๋ยวก็ไปเถอะ เดี๋ยวตั้งอีก ดูก่อน ดูไก ถึงว่าโคตรกากเลยนะ เก่งกากมาก ถ้ามันมารวมกันได้นี่เทปไปแล้ว ให้ถึงตัด ก็เป็นปัจจัยรถถังเองไปได้ไหม รอไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปะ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  ไก่ เนี่ย เนี่ย อัดตอนกลางคืน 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 ตอนคืน ปะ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  มันไหนโอเค อืม ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำเคสโหลดพวกนี้ หืม ให้มันโหลด ไก่ ไก่มัก ให้มันโหลดนะนะ ให้มันโหลด เก็บทั้งหมด ควรจะเอาเท่าไหร่ ต้องเอา อันนี้เลย เอาเท่าไหร่ เอาแฟบ ท่านก็ บน ทุบนทุบนทุบน ทุบนทุบน ทุบนทุบนทุบน ทำเค กวแตก ก็ไก่ไก่ ไก่มาก มือเกือบ รสชาติ กินน้ำลายอีก ติดไทย เคี้ยวปากเกิดได้